เปิดบ้านหลังใหม่ซื้อจากน้ำพักน้ำแรง สานฝันให้แม่สำเร็จแล้ว เรียกว่าเป็นสาวสวยที่น่ารักและมักจะมีรอยยิ้มเสียงหัวเราะให้แฟนๆ ได้เห็นความสดใสกันอยู่ตลอด สำหรับสาวใบเฟิร์นพัสกร ลูกสาวของนักแสดงตลกคนดังอย่างจตุรงค์มกจ๊ก ที่ก้าวเข้าสู่วงการด้วยการประกวดมิสทีนไทยแลนด์ปี สองพันสาม ได้รับรางวัลนางงามมิตรภาพ จนทำให้ใบเฟิร์นมีผลงานตามมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นละคร ซิทคอม ภาพยนตร์ โดยเริ่มแสดงภาพยนตร์เรื่องแรกคือ ลูกตลกตกไม่ไกลต้น ต่อด้วยโกยเธอโยม และผลงานละครเรื่องเพื่อนแซบ สี่คูณสี่ ทางโมเดิร์นไนน์และถ้าใครที่เป็นแฟนคลับของสาวใบเฟิร์นก็จะเห็นได้ว่าเจ้าตัวเป็นสาวสวยที่ขยันขันแข็งทำงานมากๆ จนทำให้เธอสามารถซื้อบ้านหลังแรกเป็นของตัวเองได้สำเร็จ ซึ่งบ้านหลังนี้ใบเฟิร์นได้ซื้อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นขนาดใหญ่ดีไซน์ทันสมัย โดยเธอเล่าว่าบ้านใหม่นี้อยู่ไม่ไกลจากบ้านเก่ามากนัก ซื้อมาด้วยความบังเอิญ เนื่องจากแม่อยากมีบ้านสวยๆสักหลัง แล้วทีนี้มีโอกาสได้เข้ามาดูบ้านตัวอย่างของที่นี่ ก็เลยซื้อเก็บเอาไว้ไม่ได้ปรึกษาพ่อเลย ปัจจุบันอาศัยอยู่ด้วยกันสี่คนคือแม่น้องป้าและตัวเอง ก็ไปไปมามา นอกจากนี้รอบบ้านยังมีพื้นที่กว้างขวางไว้จึงปลูกหญ้าทำทางเดิน และปลูกต้นไม้ทำสวนหน้าบ้าน ภายในตกแต่งเรียบง่ายทันสมัย เน้นโทนสีขาวธรรมชาติ ครีม เทา น้ำตาล และงานไม้ด้านหน้าเป็นห้องรับแขก ด้านในเป็นห้องครัวและโต๊ะกินข้าว นอกจากนี้ยังมีโซนญี่ปุ่น ซึ่งเป็นสไตล์ที่สาวใบเฟิร์นนั้นชื่นชอบและตั้งใจทำไว้เป็นมุมให้คนในครอบครัวมานั่งเล่นพักผ่อน ชั้นบนมีทั้งหมด สี่ ห้องนอน สาม ห้องแรกเป็นของแม่ น้อง ป้า ส่วนห้องสุดท้ายซึ่งเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดเป็นของใบเฟิร์น ตกแต่งสวยหรูทันสมัยน่าอยู่มาก